ค่ะดิฉันนางสาวสิริวิภา คำมานะคะ รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองสองศูนย์ห้าสี่ นะคะ วันนี้จะมานำเสนอการทำเก้าอี้นะคะ ในหัวข้อชิ้นงานอะไรก็ได้ใน Homework หนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเลยค่ะ เข้าโปรแกรม SolidWorks นะคะ ไฟล์ค่ะ New อันแรกนะคะ กดโอเค เริ่มสเก็ตกันเลยค่ะ เราจะเลือกจาก Front Plane นะคะ เราจะทำพนักเก้าอี้ก่อน ก็พนักเก้าอี้อย่างง่ายๆเลยนะคะ ไม่ยาก ก็ตกแต่งเก้าอี้ให้สวยงามค่ะ เอาแบบ ไม่สวยก็นั่งได้ค่ะ โอเค อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โอเค อาร์คเสร็จแล้ว เราจะตกแต่งเก้าอี้นิดนึงนะคะ เราก็ offset ค่ะ โอเค ตรงนี้ขอเป็นขนาดเป็นเจ็ดนะคะ โอเค เสร็จแล้ว ตรงนี้ offset ด้วย offset โอเค invert นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ invert เนี่ย เอ่อ selection chain ของเราจะอยู่ด้านนอกนะคะ เราก็เจ็ดเหมือนเดิม โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการตกแต่งพนักเก้าอี้ยังเก้าอี้นะคะ จะมีแค่นี้ไม่ได้ ต้องมีที่พิงด้วยนิดนึงนิดหน่อยค่ะเราก็ตกแต่งนิดนึงนะคะ เพื่อให้สวยงามค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ตกแต่ง จากนั้นนะคะ เราก็มา กำหนดขนาดกันก่อนนะคะ ให้กำหนดขนาดนะคะ add dimension ตรงนี้เราเอาสัก อืม ตรงนี้เอา เจ็ดสิบแล้วกัน เจ็ดสิบนะคะ ตรงนี้ก็สิบแล้วกัน โอเค ถ้าเกิดว่าตรงนี้เจ็ดสิบนะคะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นรัศมีเจ็ดสิบด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนเอ่อตรงที่เรา ตรงนี้นะคะ เราก็เป็นเจ็ดอยู่แล้วใช่ไหมคะ เจ็ดอยู่แล้วตรงนี้ลบออกได้ เพราะว่าเมื่อกี้เรากำหนดเป็นอ่าเป็น offset ที่เป็นเจ็ดนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เส้นนี้นะคะกำหนดเป็นห้า ตรงนี้เหมือนกันกำหนดเป็นห้าเหมือนกัน โอเค ได้ขนาดเท่ากันแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มทำการทิมในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไป ทิมนี่คือเครื่องมือที่ใช้ในการเอ่อลบส่วนที่ไม่ต้องการออกไปนะ เส้นที่ไม่ต้องการออกไป คือตรงนี้นะคะ ที่กำลังวงๆให้ดูอยู่เนี่ย คือเครื่องมือทิมเนี่ยจะเป็นเครื่องมือสีเทาๆ ถ้าเกิดว่าเราลากตรงนี้ไปโดนเส้นตรงไหนนะคะ เส้นนั้นก็จะหายไปนะคะ ลองดู เส้นหายแหละ เส้นไหนไม่ต้องการก็ลบทิ้งไปเลยนะคะ อย่างเช่นนี้ โอเค อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องการก็ลบทิ้งไปเลย อย่าไปแคร์ค่ะ จัดเต็ม อุ๊ปส์ ลบผิดนิดนึงนะคะ ลบทั้งอันแปลว่าอะไรเหรอ โอเค โอเคนะคะ เราก็ทิ้งแค่นี้ก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เรา extrude ขึ้นมาได้นะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มทำความทำตรงนี้ให้มีความหนานะคะ ตรงเส้นสีฟ้าเนี่ยค่ะ เอ่อ ตรงพนักพิงของเราให้มีความหนานะคะ เราลอง ขอลองตัดอีกรอบหนึ่งดูนะคะ ว่าได้หรือเปล่า เพราะว่า โอเค ได้แล้ว พิมพ์เสร็จแล้วเรียบร้อย นี่ ตรงนี้เราก็ได้พนักพิงแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เริ่ม เราจะมาทำพนักพิงของเราให้มีความหนาขึ้นค่ะ กดที่ features แล้วก็ extrude เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิม select ตรงที่เราจะ เอ่อ select ตรงที่เราจะ extrude นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขออนุญาตกลับมาที่ sketch เหมือนเดิมก่อน sketch เหมือนเดิมก่อนนะคะ รู้สึกว่าลืมพิมพ์ตรงนี้ไปนิดนึง อยากให้งาน อยากให้ชิ้นงานเป็นชิ้นเดียวกันหมดเลยค่ะ ก็เดี๋ยวพิมพ์ก่อน โอเค เรียบร้อย พิมพ์เสร็จถูก Feature Extrude ค่ะ นี่ ชิ้นงานก็จะรวมกันชิ้นเดียวแล้วนะคะ เรากำหนดขนาดเป็นสิบ โอเค สิบ น่าจะโอเคแล้ว ก็ enter ไป เรียบร้อย ได้แล้ว พนักพิงเก้าอี้แปลกๆ จากนั้นนะคะ เรามาทำฐานเก้าอี้กันดีกว่า อ่า ที่นั่งอะค่ะ ตรง ตรงที่นั่งค่ะ ตรงที่นั่ง กดตรง plane นะคะ คลิกขวาค่ะ ตรงนี้ค่ะ จะมี edit sketch อ๋อ เราจะสเก็ตใหม่เลยค่ะ สเก็ตตรงนี้เลยค่ะ plane นี้เลยค่ะ พอเราสเก็ตใหม่นะคะ เราก็จะทำฐานค่ะ ทำแบบง่ายๆนะคะ ทำไม่ยาก ก็ เนี่ยนะคะ เอิ่ม ขอซูมนิดนึง มองไม่เห็น ประมาณนี้ค่ะ โอเค คลิก สเก็ตเสร็จแล้ว เราก็กดถูกไปเลย จากนั้น ง่ายๆค่ะ ก็คือที่นั่งมันไม่ต้องมีอะไรมาก เราก็ extrude ขึ้นมาเลยค่ะ ไม่ยากค่ะ ก็เอาสักประมาณ แปดสิบ เอ้ย แปดสิบแล้วกันค่ะ แปดสิบ น่าจะกำลังดี กด ทำไมน้อยจัง ลองดู top view โอ้ มันน้อยไปค่ะ เอาสัก เก้าสิบ ก็น้อยไปเหมือนเดิมค่ะ ร้อยเลยค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เราก็จะได้ที่นั่งมาแล้วตรงนี้นะคะ อ่ะ นี่นะคะ อุ๊ย รู้สึกยาวไป ไม่ยาวค่ะ ไม่ยาวค่ะ ปกติ โอเค เข้าข้างตัวเอง กดถูกค่ะ เราเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็หมุนค่ะ ต่อมาเราจะมาทำขาอย่างง่ายนะคะ ง่ายมากๆค่ะ ก็คลิกขวาเหมือนเดิมค่ะ กดที่ สเก็ต ค่ะ แล้วเราก็ทำขาเป็นขาสี่เหลี่ยมแล้วกันนะคะ จะได้ไม่ต้องยุ่งยากมาก ก็วาดรูปขึ้นมาหนึ่งรูปค่ะ ไม่ยาก สองรูปค่ะ วาดให้ครบสี่ขาค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาทำขนาดให้มันเท่ากันทีหลังนะคะ โอเค เสร็จแล้วรู้เรื่อง เสร็จแล้วเราก็เลือกค่ะ เรากดถูกไปก่อน เรามาเลือก สร้างความสัมพันธ์ไงคะ สร้างความสัมพันธ์ อ่ะ เลือกให้หมดค่ะ เลือกให้หมด เลือกให้หมดนะคะ กด equal ค่ะ โอเค รู้เรื่อง เสร็จแล้ว เราก็สร้างขนาดกันหน่อย อุ๊ปส์ อันนี้เป็นเท่าไหร่ดี เอ่ย เก้าแล้วกัน โอ้ สิบแล้วกัน เลขเลขกลมๆนะคะ ก็สิบเลย โอเค ทุกอย่างเข้ากันหมดแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เรากดให้ทุกเส้นเท่ากันหมดแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นก็ตรงนี้มันก็ล็อกไว้อะค่ะ เราก็ ลบไปก็ได้ โอเค ตอนนี้ทุกเส้นเท่ากันหมดแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็จะมาทำการ extrude ค่ะ extrude ว้าว นี่ไงคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็น auto program นะคะ คือมันจะ extrude ขึ้นมาให้เลยหมดเลย ออกเป็นร้อยหนึ่ง ขนาดคิดว่าโอเคแล้ว เดี๋ยวลองย่อดูก่อน อุ๊ปส์ ยาวไปค่ะ เอาสักเก้าสิบแล้วกัน น่าจะกำลังดี โอเค เก้าสิบ น่าจะกำลังดีนะคะ จากนั้นก็ได้เก้าอี้มาแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เก้าอี้ เอ่อ แต่ถ้าจะเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนได้นะคะ ก็กดตรงนี้ค่ะ กดตรงนี้เลือกสักที่หนึ่ง เลือกทั้งหมดก็ได้ค่ะ เก้าอี้สีอะไรว่าไป สีอะไรเอ่ย สีชมพูนะคะ ดูสดใส อุ๊ย เลือกไม่หมด นี่ค่ะ เลือกให้หมดเลยค่ะ ก็อย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยนสีกดถูกค่ะ แค่นี้เองค่ะ ก็จะได้เก้าอี้สีชมพูมาแล้วค่ะ อยากดูหน้าตาเป็นแบบ isometric ก็ โอเค ก็ได้เป็นเก้าอี้แบบ isometric นะคะ วันนี้ก็ขอการ จบการนำเสนอการทำเก้าอี้ด้วยโปรแกรม SolidWorks เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ